โครงการคนละครึ่งเฟส5ไม่ได้ให้ทุกคนเช็คเงื่อนไขใครได้บ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ เช็คเงื่อนไขคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนคนละครึ่ง ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง และแอปเป๋าตังเพื่อรับสิทธิ์ 800 บาท ซึ่งใครที่จะได้รับบ้าง ก่อนเข้าไปฟังเงื่อนไขและรายละเอียด ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 65 ได้มีการอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 5 โดยมีกรอบวงเงินรวม 21,200 ล้านบาท โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวนไม่เกิน 26.5 ล้านคน มีระยะเวลาดำเนินการ 4 เดือน คือตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายน 65 สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 จะเปิดให้กับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 และผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อน ได้กดยืนยันสิทธิ์ และลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com หรือผ่านทางแอปเป๋าตังเพื่อขอรับสิทธิ์ 800 บาท ในวันที่ 19 สิงหาคม 65 เพื่อเริ่มใช้จ่ายในวันที่ 1 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม 65 สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ไม่เคยร่วมโครงการคนละครึ่งทุกคนจะสามารถสมัครคนละครึ่งเฟส 5 เพื่อขอรับสิทธิ์ 800 บาทได้ โดยโครงการนี้จะมีคุณสมบัติเงื่อนไขที่ระบุชัดเจนว่า คนกลุ่มไหนถึงจะมีสิทธิ์รับเงิน 800 บาทในโครงการนี้ สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 ต้องเป็นประชาชนที่มีสัญชาติไทย มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง ณ วันที่ 15 สิงหาคม 65 ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 3 ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ หรือถูกเรียกคืนเงินในมาตรการโครงการอื่น ๆ ของรัฐ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่น ๆ ของรัฐ หรือฝ่าฝืนมาตรการใด ๆ ของรัฐ เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สำหรับคุณสมบัตินี้นะคะ ก็เป็นคุณสมบัติหรือเงื่อนไขของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 ก็ต้องลองเช็คดูนะคะว่ามีคุณสมบัติตามที่กล่าวมาหรือไม่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ